สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ไดอารี่ของผมอีกรอบนะครับผมวันนี้วันอาทิตย์ที่ 31 สิงหาคมครับวันนี้ผมกำลังจะไปที่สมิธอะไรวะจำชื่อไม่ได้เฉยสมิธล่ะครับสมิธการาจป่าวะ เออใช่สมิธการาจครับวันนี้ ว่าจะแวบไปหา ต้นซะหน่อยครับผม <laughs> ต้น 701 ครับวันนี้เขาถ่าย Ride to Talk ครับผมแล้วก็ถ่ายอยู่ แถวๆนี้เองนะครับผมก็เลยถือโอกาสแวะไปเยี่ยมเยียนซะหน่อยครับผมแล้วก็แขกรับเชิญของต้นก็ เป็นคนที่ผม รู้จักดีครับผมก็จะแวะไปทักทาย say hello กันซะหน่อยครับผม โอเคเดี๋ยวเจอกันระหว่างทางนะครับกลับรถ มาได้ไม่ทันไรก็เจอรถติดเลยครับผม อย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะครับว่า C400 เนี่ยคันค่อนข้างใหญ่นะครับเคยเทียบกับ XADV 750 นะครับ XADV 750 เล็กกว่านะครับผมด้านหน้านะครับผม คันนี้ด้านหน้าเขาใหญ่กว่า XADV 750 อีกนะครับเพราะฉะนั้นก็มุดยากนิดนึงครับผมเวลาขี่เข้าเมืองนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เข้าไปวิ่งสุขา 5 วัชรพลครับผมเดี๋ยวก็ลองดูว่าจะไปได้แค่ไหนนะครับ ไป <laughs> โอเคครับผม เมื่อกี้ต้นโทรมาแล้วครับเขาเพิ่งถึงที่สมิธแสดงว่าผมกะเวลาดี <laughs> เขาโทรมาผมตกใจเลยอ่ะหรือว่าแบบเฮ้ยอย่าบอกว่าเสร็จแล้วนะบอกอ๋อยังไม่เสร็จเพิ่งมาถึงโอเค <laughs> ดีใจดีใจได้เจอกันอีกแล้ว และดีใจได้เจอพ่อหนุ่มแขกรับเชิญ EP 3 ของ Ride to Talk ด้วย ไม่ได้เจอกันนานเหมือนกัน แต่ผมกับแขกรับเชิญคนนี้นะเจอกันทีไรนะแม่งคุยกันแต่เรื่องมอเตอร์ไซค์เรื่องอื่นไม่ได้คุยกันเลยครับผม <laughs> เป็นคนที่บ้ามอเตอร์ไซค์มากๆคนหนึ่งเลยครับผมแล้วก็เป็นคนที่มีเขาเรียกว่าอะไรมี character มีสไตล์ของตัวเองแบบ ชัดเจนมากๆครับผม เท่มากครับเท่มาก แต่ผมว่ากว่าผมจะตัดลงหลายคนที่ติดตามช่อง 701 ก็อาจจะรู้แล้วล่ะว่าแขกรับเชิญคนนี้เป็นใคร แต่ผมก็พูดไว้ก่อนแล้วกันเผื่อ <laughs> ต้นเขายังไม่เฉลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปเฉลยแทนเขาซะ <laughs> ตอนที่ผมใช้ Forza นะสิ่งที่ผมชอบมากๆสำหรับ Forza เลยนะครับคือกระจกมันพับได้ครับโอ้โหแม่งแบบ แม่งเป็นรถที่โคตรคล่องตัวเลยนะเอาจริงๆคือ แต่ผมคิดในใจเลยเวฟไปได้ฉันก็ไปได้ นี่แหละครับคือข้อดีของForza นะครับผมที่ผมแบบผมชอบมากๆนะครับ อันนี้มันยาวนะครับเวลาจะเอี้ยวเวลาจะอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ โอ้ผมต่อท้ายดีกว่าเดี๋ยวผมจะไปขวางเขา มันก็จะยากๆนิดนึงครับผมคันนี้นะครับ มันก็ เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าผมไปเดี๋ยวผมก็จะไปขวางทางเขาผมก็เลยไม่อยากไปนะครับ โอเคถ่ายกันต่อครับผม โอ้ยวุ่นวายวุ่นวาย <laughs> แถวตลาดด้วยแล้วเนาะมันก็คงเป็นอย่างนี้แหละเนาะ ต้องไปทางไหนวะเนี่ยงงแล้วกูต้องอยู่รูไหนดี แท็กซี่ก็เลี้ยวซ้าย ไป โอ้ <laughs> แม่งแบบเนี้ยตัดคลิปโคตรยากเลยไม่รู้จะตัดตรงไหนดีครับผม โอเคไปด้วยกันไปด้วยกันไปด้วยกัน โอ้ย <laughs> บางเวลานะบางช่วงนะผมก็คิดถึงฟอร์ซ่าเหมือนกันนะครับในความที่มันแบบ รถมันแบบ มันอเนกประสงค์เนาะ มันก็เป็นรถที่ดีนะครับที่ดีมากๆคันหนึ่งเลยนะครับสำหรับผมนะ มันเป็นรถที่แบบ ใช้งานได้แบบ คุ้มอ่ะ จริงๆแม่งแบบแม่งคุ้มคือ จะ ไปเที่ยวก็ได้นะครับจะขี่ใช้งานในเมืองก็ได้คือมันได้หมดเลย ดีครับ แต่ว่าก็ขายไปแล้วเนาะตอนนั้น ตอนนี้ก็ รถคลาสนี้ก็เหลืออยู่แค่นี้ครับผม โอเค ผมเข้าเส้นนี้แล้วผมหวังว่าผมจะ ไม่เจอกับความวุ่นวายอะไรแล้วนะครับ ตรงนี้ต้องถ่ายครับตรงนี้สวยครับผม โอ้ย โอ้ก็ติดอยู่ เลียบด่วน ลุงนี้น่าจะวิ่งทางนู้นว่ะ แต่เดี๋ยวถ้าคราวหน้าถ้ามีโอกาสก็จะไปวิ่งทางนู้นละครับเพราะว่า อันนี้ก็แค่อยากรู้อยากลองครับผม แต่จริงๆมันก็ไปได้แหละเนาะเพียงแต่ว่ามันก็ไม่ได้คล่องตัวเท่านั้นเองไม่ทันใจผมครับ แค่นั้นครับผมแค่ไม่ทันใจผมแค่นั้นเอง <laughs> นอกนั้นก็ไม่มีอะไรพูดซะเสียเลยนะ อีก500เมตรครับซอย32ครับผม <laughs> ไปด้วยกันไปด้วยกันเดี๋ยวผมพาไปไม่รู้ว่ามีใครอาจจะเคยมาแล้ว แต่ถ้าใครไม่เคยมาเดี๋ยวผมพาไปครับผมนี่ซอย34แล้วเราเข้าซอย32โค้งตรงโค้งก่อนแล้วก็เข้าซอยใช่ป่าววะ ใช่แหละก็เมื่อกี้มัน34แล้วนี่ นี่เจอแล้ว นี่ครับผมทางเข้าไปครับ อ๋อ เห็นป้ายไหมสวยนะ แล้วเดี๋ยวผมถ่ายเห็นแขกรับเชิญผมก็ยังลงคลิปไม่ได้สิวะก็ต้องรอต้นก่อนดิวะ ใช่ป่าวะ โอเค <laughs> ถึงแล้ว อุ๊บ สวัสดีครับ โหโคตรหล่อเลยอ่ะ โคตรหล่อเลย สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ว่าไงครับ
รู้ว่าเป็นโอ้นี่มาเลยเนี่ย เฮ้ยนี่ผมถ่ายเห็นโอ้ได้ป่ะ
ได้ดิพี่ ผมไม่ติดอะไรแล้ว
ไม่ติดใช่ป่ะโอเค มาจากบ้าน เดี๋ยวถอดหมวกก่อน โอเค ไปเดี๋ยวเจอกันนะครับ โอ้โหเดี๋ยวก่อนให้ดูรถโอ้ก่อน โหโคตรหล่ออะ หล่อมากอะ เชี่ย เฮียสวยมากอะ นี่แหละครับ เขาเป็นคนที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวสูงมากดูอย่างรถเขานี่รู้เลยยังสวย นี่ R12S แม่งหล่อว่ะ โอ้ยโอเคเดี๋ยวเจอกันครับ ดูบรรยากาศนั้นครับผม โคตรหล่อ เดี๋ยวให้ดูราคา
นี่พวกที่สั่งไปเลย
ยึบ
ได้ดิ
พี่สุดหล่อ
มี อันที่เขียนสมิธขาวอะ
ครับ เยโดเทสัต
คือโอ้เป็นคือสำหรับบางคนอย่างพี่เนี้ยที่โอ้เป็นคนที่ทำให้ ถ้าคนถามที่ว่าเฮ้ยทำไมถึงเข้ามอไซค์ทำไมถึง
อุ้ยเหี้ยเปียก แล้วตอนนี้ก็ฝนตกแล้ว ผมว่าแล้วว่ามันจะต้องเปียกอ๋อคันนี้ก็หล่อไหม เติมน้ำมันหน่อยไหมครับ <laughs> ทุกคนครับผมลืมบอกไปว่า รถคันนี้ผมเคยใช้ครับผม ผมเพิ่งนึกออก แต่ก่อนผมถ่ายละครเรื่องหนึ่งแล้วก็รถคันนี้เป็นรถผมในเรื่องครับผม <laughs> อันนี้เป็นรถของ RS นะครับ รถของ RS กรุงศรีวิไลครับผม แกขายอยู่นะครับเผื่อใครสนใจ <laughs> โอเคครับผมเขายังถ่ายกันอยู่เลยแต่ว่าผมออกมาแล้ว <laughs> ต้องรีบกลับบ้านก่อนแล้วครับผมไปดูแมวก่อนครับ ไปเราก็กลับกันฝนตกด้วย ก็นี่ เบาละก็เลย กลับบ้านได้นะครับผม โอเค เอ๊เราไปทางไหนดีว่า เราไปออก ทางนู้นดีกว่าโอเค โอเคไปครับ แต่เมื่อกี้ก็ bye bye ต้นกับ โอ้ไปแล้วครับผม <laughs> ตกลงว่า รู้เฉลยได้แล้วว่าเป็นมาริโอนะครับผม <laughs> ถามแล้วว่าเห็นโอ้ได้ไหมบอกได้ได้ก็โอเค เขาคุยกันสนุกเลยครับผม เดี๋ยวเราก็ รอดูจาก701กันแล้วกันเนาะ นี่ตรงนี้มันเบาไม่รู้ว่าทางกลับบ้านผมนี่ผมจะ เจอ ฝนขนาดไหนเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวเราไปกลับทางคูบอนนะครับ ผมไม่กลับทางนี้ละ ไม่กลับสุขา5วัชรพลแล้วนะครับก็อ้อมสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็ 5:39 น.แล้วนะครับ สนุกดีนะ ตอนแรกวันนี้กะขี่ลีดมาด้วยนะ แต่ว่าแบบแหมมาสมิธนะ ก็ขอมาแบบ แล้วเขาถ่าย รถที่นี่ BM เยอะนะครับ ก็แหมก็ขอมีส่วนร่วมนะครับผมเอา BM มาดีกว่านะครับ แต่พอมาเห็นรถแล้วแบบ ผมก็รู้สึกว่าแบบ เฮ้ยเอ้ยคลาสสิกแม่งสวยมาก <laughs> ชอบคลาสสิกแล้วก็ R12S ครับผม เมื่อกี้ไป คล่อมดูครับ โอ้โห ท่านั่งโคตรสบายเลยทุกคน ตอนแรกผมเข้าใจว่าตัว S เนี่ยมัน จะก้มนะ มันจะหมอบกว่าตัว 9T นะ สรุปต้นบอกว่า 9T ก้มกว่าพี่ มันเป็นเหมือนเป็น 9T นะครับ R12 9T แล้วก็ R12S แล้วก็ R12 ครับผม ผมแม่งแบบ โอ้โหเฮ้ยโดนเหมือนเอาตัวเองมาป้ายยาทุกคน <laughs> เหมือนมาป้ายยาตัวเองอะขี่มาแบบขี่มาดู R12 ด้วยใช่ไหมแล้วก็แบบแม่งกูป้ายยาตัวเองเฉยเลย <laughs> ตลกดีว่ะ แต่สวยจริงครับ สวยมากๆเลย แล้วก็ผมชอบ ไซส์มันนะครับมัน compact มันไม่ใหญ่ไม่เล็กอะครับผม มันเป็นรถที่แบบเหมือนเราก็ ขี่ได้อะ ขี่ได้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับ feel ประมาณนี้ โอ้ไม่เหมือนรถเยอะหรอรถเยอะเลยแหละ รถแน่นอยู่ครับ ผมมองไม่ค่อยเห็นครับขอโทษที <laughs> จังหวะมุดอาจจะกึกกึกกักกักนิดนึง หยดน้ำมันอยู่ที่ชิวหมวกกันน็อกครับผม แล้วมันมองไม่ชัดครับ โอ้เปิดชิวไปเลยดีกว่า อ๋อโอเค เห็นเลยชัดเลย ขี่ไม่เร็วไม่เป็นไรหรอกเสียงลมคงไม่เข้า ไปมุดทางนี้ อึ๊บ <coughs> เดี๋ยวไปเข้าคูบอลก็คง เบาๆสบายๆแล้วครับ แต่อาจจะลดเยอะหน่อยวันอาทิตย์นะครับผม จริงๆคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะผมก็ หาเรื่องพูดไปครับหาเรื่องคุยกันไปครับผมเพราะว่าจริงๆ ก็ขี่แค่นี้แหละครับก็ขี่เหมือนกับว่าขี่ไปหาต้นนะครับไปดูว่า ไปทักทายไม่ใช่ไปดูว่าไปทักทายนะครับไปเซย์ฮัลโหลนะครับทั้งต้นทั้งโอ้นะครับผมก็ สนิททั้งคู่นะครับผม นั่นแหละครับก็ประมาณนั้นคือจุดประสงค์ของคลิปนี้ที่ขี่ไปก็คือเพื่อขี่ไปทักทายเซย์ฮัลโหลพูดคุยครับผม เมื่อกี้ก่อนที่จะถ่ายก็ได้คุยกัน พอสมควรอยู่ครับ ก็ดีคุยกันหายคิดถึงกันไปครับผม <laughs> กับโอ้นี่ก็เคยถ่ายละครด้วยกันนะครับ โอเคขอบิดไปก่อนนะครับ โอเคครับผมทุกคนผมว่า ผม แอ่งน้ำหรือเปล่าไม่ใช่ผมว่าผมปิดคลิปดีกว่าว่าคลิปนี้มันก็ไม่มีอะไรมากครับผม ก็ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วด้วย <laughs> โอเคครับผมทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขกับการขับขี่รถของตัวเองนะครับขับขี่ปลอดภัยในทุกเส้นทางนะครับผมฝนตกถนนลื่นแบบนี้ใช้ความระมัดระวังไม่ประมาทนะครับไปไหนไกลๆก็ หมวกกันน็อกใส่กันไว้นะครับผม โอเคครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ ผมเห็นพระอาทิตย์มัน ส่องมาทางนี้ครับมันเป็นผมว่าน่าจะได้แสงที่สวยดีทีเดียว ก็เลยถ่ายแถมไว้หน่อยครับผม <laughs> โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ